ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ สาม กรกฎาคม หกหก ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวมาแจ้งพี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อตันค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้ง ราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร พี่ๆน้องๆทุกท่านสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ